มันต้องมาอยู่มันสวยมากมันอยู่ใกล้ฟิวเจอร์พาร์ค
แต่ว่าบ้านเจนนี่ซื้อผมบอกเลยว่าเฮงทุกหลัง
ถูกต้องอืม
ง่ายๆคุณขายต่อได้เลยบอกว่านี่คือบ้านเจนนี่เนี่ยได้ดูตอนนี้เป็นข่าวว่าบ้านเจนนี่อยู่แล้วรวย
แล้วทุก
เจ้าที่บ้านเจนนี่ดีอะไรเงี้ย
ทุกออเดอร์ที่ได้ขึ้นกับเจนนี่ตั้งแต่วันที่เจ็ดจนถึงสิบเอ็ด มีสิทธิ์ทุกออเดอร์เริ่มต้นที่หนึ่งออเดอร์ แล้วเรามีบอกเลยนะว่าเรารวมดาราศิลปินนักร้องไม่ว่าจะจากรายการ The Masked Singer หรือใครก็แล้วแต่มาในไลฟ์เราได้ทั้งหมดร้อยกว่าชีวิตในห้าวันนี้
เคยมีใครแจกบ้านไหมถามจริงเคยมีใครแจกบ้านไหมบ้านเป็นหลังๆรถเป็นคันๆแล้วก็วันนั้นไม่ต้องห่วงคนอยากได้มอไซค์เหรอ
ไม่มี ไม่มีเนาะ ใช่ ค่ะ
ใครที่มีแผนจะซื้อมอไซค์ไม่ต้องซื้อผมบอกเลยนะฟังผมนะอย่าเพิ่งซื้อมาซื้อในไลฟ์เรา
อ่ะ
พูดแค่นี้
กำลังจะบอกว่าทำไมถึงให้บ้านรู้ไหม
ใจขึ้น เฮ้ย
ทำไมถึงให้บ้านรู้ไหม จากใจคนไม่เคยมีบ้าน
ใจขึ้นวะ
รู้ดีว่า
พูดแล้วขึ้นวะ
การที่เราอยู่ๆได้บ้านสักหลังอะแม่งมันเป็นอะไรที่แบบ
ใช่
รู้ไหมว่ามีมีคนแนะนำพวกเราว่าซื้อทาวน์โฮมก็พอไม่
ใช่แต่เราอยากได้บ้านแบบว่าบ้านเดี่ยวแบบบ้าน
บ้านที่เป็นบ้านของคุณจริงๆในโครงการมีบ้านแฝดด้วยราคาถูกกว่าเป็นล้านเลยแต่ไม่เอาค่ะ
หรูๆ ใช่
เอาหลังที่ดีที่สุดทำเลดีที่สุดและเงินเข้าบ้านดูโง่เฮงแล้วต้องรวยที่สุดอยู่บ้านหลังนี้แล้วต้องรวยที่สุด เอางี้นะเจ้าของบ้านเตรียมรวยเลยเตรียมทำแบรนด์เลยเพราะว่ากว่าเราจะทำคอนเทนต์มอบบ้านให้
เอาแบบนี้เดี๋ยว มันต้องมีสักวันที่แบบว่าเราไปนั่งไลฟ์ในบ้านแล้วทุกคนเห็นบ้านเลย
เออ
แล้วดูที่ว่าวันนั้นเราขายได้เท่าไหร่
ก็ก่อนก่อนวันที่เจ็ดอ่ะเราไปไลฟ์หน้าบ้านได้ไหมคะ
ว่าบ้านเจ้า เดี๋ยว test ให้ครับเดี๋ยว
ช่วงเย็นน่ะ
เดี๋ยว test เจ้าที่ให้เดี๋ยวไปไลฟ์ที่บ้านสักครั้งหนึ่งนะ
ช่วงเย็นเอาสินค้าลูกค้าไปไลฟ์หน้าบ้านสักสิบแบรนด์
ใช่ test test เจ้าของ test test เจ้า
test ว่ามันเฮงจริงไหม
test เจ้าที่เจ้าทาง
แล้วมันมันเฮงตั้งแต่เราทำคอนเทนต์แล้วใครที่ได้เป็นบ้านหลังนี้คุณทำธุรกิจอะไรอยู่คุณแบบดังขึ้นแน่นอนคุณ
ใช่
คุณได้รับบ้านจากเราคุณได้คอนเทนต์คุณได้โฉนดที่ดินแล้วคุณคุณขึ้นไลฟ์คุณบอกคุณทำคลิปบอกว่าบ้านที่เจนนี่กับยิวมามอบให้เนี่ยอืม engagement มันยังเปิดอีกเยอะ
ได้บ้านเจนนี่อ่ะ เออ ขอมีชื่อยิวด้วยก็ได้นะขอมีหน้าหน่อย
อืม ได้เจนนี่กับยิวบอกแล้วไม่เราซื้อด้วยกันนะอันนี้เป็นเงินพวกเราหุ้นกันเลยคนละสิบล้านก็แคมเปญนี้
อ่ะ ให้ให้หน้าเมียอย่างเดียว
อืมแล้วที่รักไม่ไปเมื่อวานอ่ะอยู่ติดกรุงเทพเลยค่ะอยู่ใกล้ฟิวเจอร์พาร์คกับสนามบินดอนเมือง
ไปอะไร
ขอให้ได้นะ
อยู่ตายก็หลับ
คือเจนนี่เข้าใจว่าทุกคนอาจจะมองว่ามันยิ่งใหญ่แต่สิ่งที่ยิวเจนได้รับมาจากทุกคนอ่ะมันยิ่งใหญ่กว่า
ใช่ครับ
ที่ทุกคนมาซื้อของพวกเรามาพยายามดันยอดให้เราในวันที่คนน้อยคนเยอะก็แล้วแต่มันยิ่งใหญ่มากหนูไม่เสียดายเลย
เออ ไม่ต้องห่วงครับ
อืม
เราใจใหญ่อยู่แล้ว
อืม
ไม่ต้องห่วงว่าเนี่ยเราทำมันเนี่ยเราได้เงินจริงๆนะทุกคนทำเนี่ยเหมือนทำเทศกาลเนี่ยเห็นไหมมันได้เงินทุกคนก็เห็นเราได้เท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่แล้วก็หลายๆคนก็เห็นว่าได้เงินแล้วทุกคนก็ทุกคนก็อยากทำตอนเนี้ยหลายๆคนอยากเป็นเจนนี่อยากทำแบบเจนนี่เลย
อืม ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ ทุกออเดอร์ที่ได้ตั้งแต่วัน วันที่เจ็ดถึงสิบเอ็ดหนึ่งออเดอร์ขึ้นไปได้หมดลูกค้าถาม
ฟังก่อนสิ ใช่แล้วเราเราได้มาเนี่ย แต่ไหมเราเราแบ่งปันเนี่ยทำ ผลประโยชน์ให้แต่ละคนเนี่ยได้ไม่รู้เท่าไหร่แล้วทำไมถึงเราต้องมาจัด คนบอกว่าเอ้ยจัดเพื่อกระตุ้นยอดขายที่ว่าให้บ้านอ่ะให้ให้แจกของต่างๆเนี่ยเพื่อกระตุ้นยอดขายหนึ่งใช่ นะครับแต่ว่าสอง ถามว่าถ้าเราไม่ทำได้ไหมก็ได้
ได้
แต่นี่ทำเพราะว่าความต้องการส่วนตัวเองแบบว่าการที่มีบ้านบ้านสักหลังมันยากเย็นนะครับคนเราบ้านเอาราคาสี่ล้านห้าเนี่ย มันต้องกู้นะครับหลายๆคนกู้ไม่ผ่านด้วย แต่นี่คือคือคุณได้บ้านไปเลย
สวยไหม ที่รักรู้ป่าวว่าเมื่อวานอ่ะเขาป่วยแค่ไหนเขาไปดูประมาณห้าโครงการอ่ะ
คนเดียว แต่ว่ามันบ้านอ่ะมันได้คนเดียวนั่นแหละ
อืม
ใช่ซึ่งเราไม่สามารถซื้อบ้านแจกทุกคนได้เราไม่ใช่เอ่อ
อืม แต่แต่แต่ใครที่กลัวว่าเราให้คนเดียวทุกชั่วโมงจ้า
วอร์เรนบัฟเฟต ใช่